เสียบกลับนะคะ วันนี้มากินข้าวป่านะคะ มากินข้าว ไส้กรอกอีสานนะคะ ป้าตำบักฮุงนะคะตำบักฮุงนะคะ ป้าปูปลาร้า นี่ค่ะแซ่บแซ่บ ตำบักม่วงนะคะป้าตะแสบค่ะกรุกกรุกกรุก
กรุกกรุกกรุก
เออน่าอร่อยมากเลยหมูแล้วก็ลิ้นวัวนะคะตะแสบค่ะ ซอยจุนะคะนี่ปุ้ย อันบุ้ยนี่มันยังบุ้ยบุ้ยแมงวัน
โอ้ ไข่ข้นยังหน่อยก็บักเขือ
โอ้ มาแล้ว ป้าดเมื่อยแล้วค่ะพี่น้อง มันหลายโพด ค่ะกะ สิได้อำราขึ้นบ้านนะคะ แต่ว่ามืออื่นค่ะ สิไปกินข้าวปลาก็เลยสิเก็บไปแจกนะคะ สิเก็บไปแจกอันคนไทยค่ะ ที่เพิ่นบ่ได้ซื้อก็เก็บแจกเพิ่น มันจะได้บุญค่ะหนูบ่อยากถิ่มนะคะกีตาร์นี่เป็นคนไม่ทิ้งผักนะคะ คือถ้า อ่ามันเหลือหนูก็ไปแจกไง เอาไปแจกฝรั่งด้วย
ค่ะหนึ่งคืนผ่านไปไวเหมือนโกหกนะคะ ตอนนี้ตอนเช้าแล้วค่ะ ก็จะพาไปกินข้าวป่านะคะ
วันนี้มาทำอะไรคะ
กินข้าว
มากินข้าวเอากินข้าวกับไข่เจียวกับข้าวเหนียวรอเพื่อนๆนะ วันนี้มาปิกนิกอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวนุ่น ค่ะนี่ค่ะบรรยากาศ
เอานี่ไหมแข็งแรงกว่า
ต้นสนอีกแล้วจ้ากับดวงอาทิตย์ นี่มาบาร์บีคิวอีกแล้วค่ะ อยู่ในป่านะคะ คนหลายหลายนะคะ เขาป่า มากินข้าวป่านะคะ เข้าป่าเมืองนอกอีกแล้ว ทุกวันอาทิตย์เลยค่ะ มาดูดู
ไข่เจียว
จ้า บุ้ยวิกเตอร์ตอนนี้ทำไมหล่อจัง ไม่ไม่หวัดดีสวยๆงามๆหน่อยเร็วๆหวัดดี
หิวคนหิว
หิวไม่หวัดดีเลยเหรอ โอ้ย มาแล้วค่ะ จุบคนไทยลูกค้ามะเขือนะคะ มาเยอะเลยวันนี้ ป๊าด ต้องหวัดดีงามๆนะลูกค้ามะเขือเยอะเลยอ่ะ ป๊าดลูกค้ามะเขือมาแล้วนี่ต้องต้อนรับอย่างดีนะ ต้องต้อนรับอย่างดีนะคะนี่หวัดดีค่ะ เอาลูกค้ามะเขือเร็วๆเร็วๆ ป้าดลูกค้ามะเขือ ลูกค้ามะเขือ อ่าลูกค้ามะเขือนะวันนี้
ยังว่าอยู่
นี่ค่ะบรรยากาศนะคะ กินข้าวปลาเมืองนอกนะคะ
Gratis.
โอ้ย
ย่า ย่าทิมตูด
นี่ค่ะ กินอิ่มแล้วก็จะมาปูเสือนอนเด้อจ้าพี่น้องมานอนเด้อ เอานอนก่อน
เออนอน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 
เอาผู้ใดนวดเป็นนี่ เอา
เป้าเป้าเป้า
มวนมวน
นี่เด้เต็มอยู่นั่น นี่ บอกอะไรมาพี่ ดูค่ะลูกน้องมากินข้าวป่านะคะ ลูกน้องมากินข้าวป่ามามานอนซ้อมคนนะคะ ป๊าดนี่ค่ะ
บักเขือกระแซบคนขายกระแซบจ้า
โอ้
เขาสื่อแห่งกระแซบ
คนซื้อกระแซบ
ป๊าด
มาได้จ้า
เออเฮ็ดท่าดีๆเอา
มะเขือ มะเขือจ้า
เออเฮ็ดแบบมะเขือค่ะ
นี่ค่ะเอาเอาใหม่มะเขือจ้า
เบิ่งแม่ค่ะแต่ละคนเอา
โอ้ดู ไข่ข้นยังหน่อยก็บักเขือ
โอ้
ไอ้เบ้ายังคือไข่กับของแน่
บ่เด้อบ่
เอาหัวหล่อเสยมา
อันที่เบ้ายังนี่คือไข่กับของเนี่ยเปรียบไข่กับของ
บ่ใครใครจะของสมจริงกับพ่อ
โอ้ยเพิ่งได้หกเองเอาให้มันเต็มพี่จ๋า
เอาจริงๆนะ พวกมันคือไข่ไงเนี่ยพวกมันคือไข่ไงน่ะ มันจะไง
ไง
จะสิเลือกกันไหนจับไปจับมาเขาเอาในเตาเตา
อันยักยักเกียร์มันหลายมันสิน่วมครับ
นี่เลยเหรอบัง
เออ
สิค่ะ
รอบรอบนี้โลละห้า
สั่ง
ปกติขายโลละเจ็ด
สั่ง
เออ
รอบนี้
เอาสั่งแล้วไปสั่งแน่เอานี่
ปวดนาน
กิโลหนึ่งบ่
เพราะมันเยอะเกินไง
กิโลตัวนั้นน่ะสองขีด
อืม
หกขีด
อืม
เอาใส่เต็มถุง
ถุงละกิโลมานี่
สามบาท
เออ
สอง
บูซ่า
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวต้องมัดก่อน สิเรียกว่าจังได
เอา พอเราไปสามบาท
สามบาทสั่งเอา
สามบาทเท่า
โอ้ยไอ้ต้องมาดิ
เหลือสองบาทเหลือสองบาท
สองบาทมาเนี่ย
อันฉันเฮ็ดให้แล้ว
ไม่ใช่ใส่ถุงกางเกงเต็ม
บอเด้อบอเด้อ
อ่า
เอาของพี่ดาถุงหนึ่งของพี่พี่ถุง
ก้อย
คล้ายๆลาบแม่ก้อยแม่
หนึ่งค่อยจ่ายตังค์แล้ว
เดี๋ยวพี่พิษเอาไว้ให้ไอ้โฟมไอ้โฟมจะไปให้
แค่ จะบ้านอ่าบ้านฉันนี่สิทุบแล้วก็ทุบแล้วก็ล่างแล้วก็เกียร์ซาวซาว
บอ อันนี้
บีบบังนาวผงชูรสแค่
เอออันนั้น
เอา
อ๋ออันนั้นก้อย
นั้นพอ
สองสิบห้าโอ้ยเด็กเอาเอา
ตาซาของของ
นี่ค่ะมา มาเที่ยวกันได้เงินนะคะ
มาเที่ยวปลากันแม่เที่ยวปลากันได้ซื้อผักแค่สิ
ต้อง
ได้แล้วค่ะน้ำมันขึ้นเขามาเนี่ย
ต้องต้อง
มาเที่ยวก็ได้มะเขือด้วยค่ะขึ้นป้าก็ได้
ต้องขอบคุณคนนี้เด้อคนนี้เป็นคนขาย เจ้าของสวนเขามาขายคนนี้เป็นคนขาย
เอามาเขาว่าสิขายเยอะไปมาพิเศษเบาดีก่อนมา แล้วแพ็กเองเลยบ่นี้
ขายไว้แล้วขายอ้อมแพ็คอ้อม
ขึ้น ขึ้นป้าฉันจะได้กินผักป้า ขายเครื่องแพ็คกันปะ
เออ
เออแผนกแพ็คแผนกขายปะคักแต่ว่า ค่อย ปุ่มไปก่อน เปลี่ยนอาชีพซะสั่นไม่ต้องไปเป็นดอกเชฟน่ะนะ
เออ แมน
เออ
ก็สิหาขายผักขายหญ้าหาปูหาปลาเท่านี้ละขาย
กิโลนี่
อันนี้อันนี้อันนี้โลไปโลไปเนี่ย
พี่พี่ชีพเวลามันหาปูนี่ยิ่งมันน่ะนะจะบอกให้
เออ เกินนั่นเด้อไปหาปู่
จ้า
เออ มันไปตกปลาตกปูนะ
จักยุดมาได้กัน
เออ
เอาอีหยังเนาะบัด
โอ้
ต้องหยุดพร้อมกันนะถึงจะได้ไป
โอ้ยกูละเอ็นดูตา
เออ
ตกกัน
ช่างเด้บัดนี้เออ
คุ้มคุ้มค่าบ่เนาะคุ้มค่าบ่เนาะ
ตาช่างมันจะสิแหละตาช่างมือสมัครเล่น
ตาช่างมันมาตกเด้ ตาช่างมาตกเด้
เท่าไหร่
เพราะว่ามันเอียง
คุ้มค่าบ่เนาะ
เออ นี่ เอานี่เอานี่งัดใจมันครบเอานี่
ยัดไปให้มันครบโลเออ
เอาเมิดนั่นละ
เอาเออเอาเอาไปหมดละ
เอาเมิดนั่นพอดีพอดีเป๊ะ
มันเก่าเออพอดีเป๊ะมันเก่าแปดตัว
มันสั่งมาแล้วมันสั่งมาแล้ว
นี่แล้วเป๊ะเลยจ้า ไม่อันนั้นก็พอดีเป๊ะเหมือนกันจ้า
ไม่เป็นไรเกินก็ไม่เป็นไรพออย่าให้ขาดเออเอาไปเออ
อ่านั่นแหละพันพันเกินเกิน
เออเนี่ย
เออ
ทุกอย่างจะเป็นพันเกินหมดจ้า
เอาไปใส่
เอาตี
จ่ายตังค์แล้ว
จ้าขอบคุณมากค่ะ
เอาเหรอ
อันนี้อันนี้
เอาหมดใส่ของพี่พีดถามอีกล่ะ
อันนี้ของใครเนี่ย
เอานี่กิโล
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปให้น้องมัน
ไอ้โฟมเด้อไอ้โฟมถุงหนึ่ง
เออ ให้โฟม
อันนี้อันนี้บ่อันนี้ท่านนี้มีของใครด้วยเนี่ย
โฟมมันถูเรื่องแล้ว
นี่อันนี้อันนี้สร้างไว้ให้
แต่นี้ของไฟเอาไป
ฮะ
ซื้อ
เออ
อุ้ยอันนี้กับ
หมดแล้วมันปะเนี่ย
ๆเดี๋ยวจะไปเอิญคนมาซื้อกันมานี่
อันนี้กับเป๊ะ อันนี้ก็โลกัน
หมดหมดแล้วมันปะนี่
เดี๋ยวลูก
ปิดการขายค่ะ
จ้า จ้า เนี่ยทุกอันมันมันกิโลกว่า
ปิดการขายนะคะ
ไม่เป็นไรเอาให้เขาไปเลย
เท่านั้นอ่ะนี่แหละ อันนี้กิโลกิโลกิโลเอาเหลือจากถุง
ได้แล้วปิดการขายไปละเด้
ใส่
มาเด้
อ
พี่ฝน
อพี่น้องมันเนี่ย
พี่ฝนมันเหลือจะถุงจะเอาถุงหนึ่ง
นี่เดี๋ยวเอาถุงนึงนี่เอาเอง
อันนี้เอาหนึ่งถุง
เอามันเหลือเท่าไหร่
อันนี้มีมีคนแล้วใช่ไหม
อันนี้ของเขาแล้วพี่จะเอาไปหมดแล้ว
อันนี้ยังไม่มีใช่ไหม
เหลือสาม
ยังไม่มีจ้า
เหลือสามถุงจ้า กิโลกิโล
อ่ะใครจะมาจ้า
มาเด้อพี่น้องมาเหมาสามถุงสุดท้าย
โอ้ยหนูไม่ได้คิดมากหนูก็แจกไปทุกคนนั่นแหละถ้าไหนมันเหลือหนูขี้เกียจขนกลับ
มันเหลือ
ไม่ได้สวัสดนะมันเหลือ ไม่หนูก็ให้เออ
คนอย่างนี้
อย่างเอาแถมไปอีกนี่เอา
แถมไปอีก
แบ่งพี่ฝนคุณพ่อบอแบ่งจกเอาผู้ละครึ่งนั่นเพราะว่าต่างคนต่างสื่ออยู่แล้วไงต่างคนต่างสื่อกับแบ่งกันเอา เออ มันเหลือคนต้องขี้คานขาย
ที่หลังเขาก็ต้องสร้างเขาให้เขาแบ่งมาขาย
เออมาขายแสดงว่าอยากขายแห้งเข้าใจบ่
แสดงว่าอยากขายแฮะ
ต้องลดแลกแจกแถมเออเออ เพราะว่ามันนั่นต่างคนต่างสื่อกับแบ่งแถมไป
ก็มีถุงอยู่แต่มาใช้ถุงกันก็ได้สั่งนี่บ่
บักเขือบักเขือแบ่งกันกินนะคะคุณ เอามีไก่ของ บอบอเป็นหยังดอกจ้าเอาไปจ้าโอ้ โอ้ มาสิโอ้ยพ่อเนี่ยอันนี้อันที่แจกไปค่ะ
อันนี้ของแถมนะคะ
จ้า
อันนี้ของแถม
แล้วก็ไป
อุ้ยของแถม
เราจะกลับบ้านแล้วนะครับ วิกเตอร์ซี่บอกได้ไหมลูกน้องบอกไม่เป็น ดูดูวันนี้วิกเตอร์เล่นบอลด้วย บอกสิ ผมจะกลับบ้านแล้ว <laughs> ผมเหนื่อยมากนี่ค่ะบรรยากาศนะคะสิพากันเมียเฮียนเมียซ่านแล้วนะคะมัน อ๋อหกโมงเขาสั่งให้ปิดแล้วค่ะ เราต้องมีวินัยค่ะนู่นจุ้มคนไทยพากันเก็บของอยู่ค่ะก็เจอกันใหม่คลิปหน้ากับกีตาร์ฮักคนสวนผักเตเนริเฟ่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางกลับบ้านนะคะ แต่ระหว่างทางนะคะ เจอผลไม้ค่ะ ผลไม้สเปนค่ะ นิสเปโรค่ะ ก็จอดรถจัดการค่ะ ว่าจะเปลี่ยนชื่อช่องเป็นคนรักอยู่ค่ะ รักลอริง <laughs> โอเคค่ะ
คนรักนะคะ คนรัก นี่สเปโรนะคะ ผลไม้สเปนเอาพี่โอโซ ไป จ้า